อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ พาแฟนๆมาดูศึก RWS RajadamnernWorldSeries หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ชิงเงินรางวัล หนึ่งจุดสาม ล้านบาทครับ คู่เปิดของรายการครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการปะทะระหว่างสกุลชัยเล็ก แป๋งคลองปราบครับฝ่ายแดง ทั้งคู่ต้องการแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับสกุลชัยเล็กครับ วัย ยี่สิบห้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับดีกรี แชมป์มวยรอบปูเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครับ จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยมีน้าแป๊ะครับยินบุรีครับ เป็นหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมครับ ผลงานล่าสุดครับแพ้คะแนนกับปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ศึก RWS ครับเมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเขาวันนี้ครับโซเนอร์วีนัมมวยไทยครับวัย ยี่สิบหก ปีครับจากประเทศตุรกี ผลงานล่าสุดของเขาโซเนอร์ครับพลาดท่าแพ้คะแนนเพชรอู่ทองอขวัญเมือง ที่เวทีมวยแห่งนี้แหละครับเมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา ครับทั้งคู่ต้องการแต้มครับคู่นี้เป็นกลุ่ม B ครับ A ครับขอไป มีกับปิตันครับแล้วก็มีทั้งเพชรธงชัยครับที่เข้าเวรแทนเอก เดวิชั่นภูเก็ตครับ ถอนตัวชกไป ลองดูครับสกุลชัยเล็กครับจะมีแต้มหรือไม่ครับไฟนี้แข้งขวา โอ้โหสกุลชัยเล็กเอาแล้วครับ โอ้โหไหวไม่ไหวครับโดนหมัดโอ้โหหมัดนี้ครับ ไม่ไหวครับโอ้ โอ้โห จบเลยครับยกที่หนึ่งครับคว้าหกแต้มครับโอกาสเข้ารอบหนึ่งศูนย์ครับทางด้าน โซเนอร์วีนัมมวยไทยครับเดี๋ยวไปดูภาพช้าชัดๆกันอีกรอบครับ ว่าจังหวะลงนี่โดนอะไรครับผมเองก็เห็นไม่ชัดเหมือนกัน นี่ครับโอ้โหโดนลำตัวครับโอ้โหพอไปที่ลำตัวทางด้าน โซเนอร์นี่ครับ กรรมการนับถึงสามและยุติการชกทันทีครับ คว้าหกแต้มแรกของทัวร์นาเมนต์ไปได้ครับทางด้าน โซเนอร์วีนัมมวยไทยครับโอ้โห นี่ครับจังหวะ เคาะไปที่ลำตัวครับ ได้ไม่ไหวครับสกุลชัยเล็ก การนับถึงห้าครับแล้วก็ยุติการชกครับทีเดียว
Ladies and gentlemen, after two minutes and twenty seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, blue.
ทางด้านโซเนอร์วีนัมมวยไทยครับเอาชนะ ที เค โอ ยกที่หนึ่งครับสกุลชัยเล็ก แป๋งกองปราบไปแบบเด็ดขาดสวยงามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แล้วตามผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ